ค่ะเกษตรกร เช้านี้เรา มาดูเกษตรกรทำอะไรคะเนี่ย
ผสมปุ๋ย
ผสมปุ๋ย ก็จะเป็น
ใส่แอปซ่าไปก่อน2 ซีซี
การให้อาหารทางใบ แอปซ่าเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ แคลเซียมโบรอน 30 ซีซี ผสม โอเค น้ำใส่ให้เต็มจ้า คนให้เข้ากัน ปรับให้เป็นฝอยเนาะ โอเค
อันไหนที่มีดอกเอาโคนมันเนาะ อันนี้ถ้าไม่มีดอกเอา
หลังจากฉีดพ่นแล้วนะคะ ก็จะมีละอองติดอยู่ที่ใบ ก็เป็นช่วงที่ปากใบเปิด คือการผสมอาหารทางใบเนาะ
ใช่ครับ
โอเค สิ่งที่เราเตรียมนะคะ
เติมน้ำลงไปก่อน
มีดังต่อไปนี้ ก็คือ แอปซ่า80 คือสารเสริมประสิทธิภาพใช่ไหมจ๊ะ ผสมลงไปก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ 2 ซีซี
เท่าไหร่จ๊ะ 2 ซีซี ต่อไปก็เป็น NPK นะคะ ก็
30
30 ซีซี
AG
อันนี้เป็นธาตุอาหารหลักเนาะ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารหลัก เสริมประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพทางเกษตรนี่ แล้วก็ AG นี่เป็นปุ๋ยเคมีสำหรับฉีดพ่นทางใบ เป็นธาตุอาหารรองใช่ไหม ธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริม อีกอันหนึ่งคือ โบรอน แคลเซียมโบรอน ตัวนี้ก็เป็นธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม โอเค ใช้อย่างละเท่าไหร่คะ NPK AG
30
30 cc โอเค นี่วิธีการ ดูดแบบนี้
2 ซีซี
2 cc โอเค
ไปเด้อ
ผสมก่อนจ้า ผสมแอปซ่าให้เข้ากันกับน้ำก่อน ช่วยปรับสภาพน้ำ
ให้เป็นฟาง
นี่ AG นะจ๊ะ
14อ่ะ อันนี้
คนให้เข้ากันก่อนที่จะไปฉีดพ่นเนาะ